การทำ Digital Transformation ไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเดียวนะครับ มันจะต้องมีส่วนประกอบอยู่ 3 อย่าง 1. ก็คือการปรับคนให้พร้อม 2. ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานรวมถึงวัฒนธรรมองค์กร และ 3. การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อต่อยอดทางธุรกิจ จริงๆคำว่า Digital Transformation เป็นคำที่กว้างมากเลยนะครับ คำว่า Digital จะแปลว่าข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนคำว่า Transformation ก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเมื่อนำคำว่า Digital Transformation มารวมกันก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยส่งผ่านข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งการทำ Digital Transformation ไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเดียวนะครับ มันจะต้องมีส่วนประกอบอยู่ 3 อย่าง 1. ก็คือการปรับคนให้พร้อม 2. ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานรวมถึงวัฒนธรรมองค์กร และ 3. การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อต่อยอดทางธุรกิจ โดยในปีนี้ ITI ได้มีการลงทุนในระบบ ERP ใหม่ เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในบริษัทครับ ระบบ ERP หรือ Enterprise Resource Planning เป็นระบบบริหารทรัพยากรต่างๆ ภายในองค์กร ปัจจุบันบริษัทใช้อยู่คือ Oracle e-Business Suite กำลังอยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งระบบใหม่ ชื่อว่า Microsoft Dynamic 365 โดยมีระบบงานหลักๆ ที่จะทำให้เราทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็คือระบบ Supply Chain Management ครอบคลุมด้านการจัดซื้อการขาย เครื่องจักรและอะไหล่ รวมถึงการจัดการคลังสินค้า ระบบ Machine Operation เน้นด้าน Sales and Marketing Rental Management รวมถึง Used Business ระบบ Service ที่เกี่ยวข้องกับ Service Work Order Contract Schedule Service Plan ซึ่งส่งผลให้ทีมช่างสามารถจัดการวางแผนการซ่อมบำรุงได้ล่วงหน้า และระบบการจัดการด้าน Financial การเปลี่ยนไปใช้ Microsoft Dynamics 365 จะทำให้บริษัทสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาองค์กร รู้จักลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการลูกค้า การเชื่อมโยงข้อมูลกับซัพพลายเออร์ และสามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อให้ผู้บริหารสามารถมองเห็นภาพรวมขององค์กรได้อย่างชัดเจน และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้น โดยระบบที่เรากำลังพัฒนาอยู่ จะสามารถเริ่มใช้งานได้ภายในปีนี้ และพร้อมใช้กันทั้งองค์กรภายในต้นปีหน้าครับ